สวัสดีครับ ผมนั้นคือชื่อว่าจอห์นนี่ เป็นตำรวจมือใหม่ที่ต้องมา โอ้ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม ที่มีชื่อว่า TJoC Recon R มันอ่านว่าอะไรวะ โอเคนะครับ ผมมันก็มีอยู่ มี First Day First First เพื่อ แล้วก็บอลนี่ ภาคสองปะเนี่ย ชิกะ แล้วก็ รู้จักกันดีฮะฟ็อกซี่ฮะ ไอตัวละครสี่ตัวนี้นะครับผมก็มาจากเกม Five Nights at Freddy นะครับเกมนี้คือมาจากแฟนๆที่แบบชอบ Five Nights at Freddy แล้วมาทำกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นตั้งแต่ Freddy เลยแล้วกันนะ มาเริ่มกันเลย First อะไรวะ แปลว่าอะไรวะ เชงแม่ง กูบอกเลย กูศึกษามาแล้ว เก็บของ5ชิ้น เก็บของที่เป็นเหลืองราง โอเค มาแล้ว เข้ามาในเกมนะฮะ ผมขออนุญาตปิดไฟนะครับ เนื่องจากไม่ กูรู้ไงว่ามันเป็นเฟรดดี้ทั้งนั้นเนี่ย หาของที่เป็นเรื่องแสงนะครับผม โอเค เดี๋ยวมันมีไฟฮะ เหมือนจะมาทางนี้ด้วย ผมขอแอบก่อนนะ แอบ ไม่มีนะพี่ ไม่เอานะพี่ ผมไม่เอานะ โอเค แก้วน้ำหนึ่งแก้ว อุ้ย เวลา จะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว นั่นนะ นั่นคือพี่เบดดี้อะกำลังส่องหาส้นตีนอะไรอยู่ เอ้ย เดี๋ยวมันมาทางนี้ครับ ไปกันเถอะ ผมบอกเลยครับ ผมไปศึกษาเฉพาะด่าน อุ้ย เฟลแล้ว เฮ้ย ไอแสงอะไรวะ จะใส่เฟรดดี้บอกว่า กูไม่ได้ไป กูไม่กล้าไปเนี่ย เดี๋ยวพี่ผมไม่กล้าไปเลยพี่ โอเค ไม่ เอ้ย ใช่ ชัดเจนเลย ไอชิบหาย เอ้ย คลิกซ้ายคลิกขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ขอใช้สมาธิในการ ฟ้าก็ยังจะมาไป โอ้โหชัดเจน เป็นไง โอ้ เดี๋ยวผมวิ่งไปทางนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปทางนี้ ผมไม่รู้มันตามมาหรือเปล่า อาจจะวิ่งจ่าเอมัน ชัดชัดเลย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ประตูอยู่ไซจะอีกหนึ่งชิ้นจัดเลน โอ้โหโอ้โอ้ เนี่ยพี่เขามาทางนี้ครับพี่เขามาทางนี้ฮะ เราก็ไปทางนี้ครับผม แล้วทาง เดี๋ยวพี่ โอ้ย เข้าดิ วิ่งเราวิ่งไป โอเค มันมาห่างดี ตายได้กูเอ้ย ตายแล้วทางตัน ไปแล้วเว้ย โอ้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  โอ้โอ้ไปทางเดิม เลยของอีกชิ้นหนึ่งปะ หรือว่ามันไม่สามารถหาได้แล้ว ผมไม่กล้าเดินเลยเนี่ย เพื่อคนดูนะผมจะพยายามอะ พยายามจนหมดปัญญาปะ ร้องเพลงไม่เป็น อ๋อชัดเจนเลยพี่เอ้ยพี่ เดี๋ยวเพิ่งพี่ กูเห็นไอสัตว์กูเห็นปิดไฟปิดไฟปิดไฟ กูไปกดไอ้เปิดไฟทำแมวอะไรวะเนี่ย พี่มาแล้ว พี่ทวงตามนี่ผมทำไม ผมไม่มีตังค์คืนพี่ ผมต้องมาปล้นเนี่ยผมมาเอาของเนี่ย ใช่ป่าวะนี่เรื่องเป็นไงวะแต่ตอนมันเป็นแบบเบต้าอยู่ฮะเรายังไม่รู้ว่า เนื้อเรื่องนั้นเป็นยังไง ทางนี้ทางตันบอกว่า ขำครับ ผมไปโอ้โหอยู่ตรงหน้าเลยไม่ไปฮะ สัตว์ <laughs> พยายามจะไม่พูดคำหยาบนะ แต่ถ้าเจอจริงๆก็ด่า ด่าเพื่อทำให้ความกลัวนั้นหายไป ตรงไหนวะ พี่บี้พี่ดี พี่เฟสดี้อยู่ฝั่งโน้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่หลอนนะไม่หลอนนะ หมายถึงกูไม่หลอนเมื่อกี้กูไม่หลอนกับแสงไฟเมื่อกี้ โอ้โหชัดเจน ผมก็อยู่ได้แค่นี้แหละครับ มันก็เนี่ยผมจะไปทางเนี้ย พี่เอ้ยพี่เฟรดดี้ฟังหน่อยวะ คือถ้ามันเห็นผมแค่เนี้ยแล้วผมเห็นแค่เนี้ยมันจะวิ่งชัดเจนเลยวิ่งมาหากูแล้ว โอ้โห ไม่ยอมไม่โดนหลอกเลยแน่เลย คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณดูคลิปผม ให้ข้อสัญญาผมอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ว่าอย่าพับจอได้ไหมครับ ถ้าสัญญานะครับผมจะให้สิ่งตอบแทนเป็น ของเล็กๆน้อยๆครบยังวะเหมือนจะครบแล้วนะ แต่มันเฟลแล้วว่า คำนวณดูนะ60วิ60วิของ5ชิ้น5 6 30เดี๋ยวคุณไปคูณทำไม5ต้องไปหาร ของอย่างละ10กว่านาทีเองอะ13นาทีเองเอ้ย13วิเองอะ ของชิ้นหนึ่งอะ13วิอะ มันก็เป็นช่วงเบต้าครับ คุณคิดอะไรบ้าง คิดอะไรมากครับ สงสัยพี่หมีเขาก็คงหลงเหมือนผมอะ เฮ้ยกูไปทางนี้กูจะเฮ้ยโอ้โหว้าวว้าวว้าวเย่เย่ ถ้าคุณสัญญา ว่าคุณจะ โอ้ยแม่งขนาดข้างหลังแม่งยัง จมูกมึงเป็นหมีหรือหมาวะเนี่ย เอาต้องกดเดินด้วยเหรอเนี่ย อ๋อพอดีติดคีย์บอร์ด4ครับผม เนี่ยถ้าคุณสัญญาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ของรางวัลนะครับ เป็นสิ่งนี้ครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อตอนนี้ครับโอ้โหNewzkungRider ครับโอ้โห นี่ครับของรางวัลของผม อ้าวเฟรมล่ะอ้าว ตายแล้วกูต้องมาห้าไหม เนี่ยโอ้โหโอ้โหหาของได้อย่างรวดเร็วอะหาของได้อย่างรวดเร็วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับตอนนี้ NewzkungRider นะวิ่งโอลิมปิก4 ล้านคูณเมตรครับ <laughs> 4 ล้านคูณเมตรพูดอะไรกูเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงหน้าครับผมไม่น่าเชื่อผมจะไม่เปลืองเวลากับพี่หมีนะครับผมจะวิ่งหาอย่างเดียวครับผม นักชิงแชมป์โอลิมปิกโลกมาแล้วนะครับผม โอเคครับเหลือเวลาอีกโอ้โหของ2ชิ้นนะเอ้ยเดี๋ยว เห็นนั่นไง เจอพี่หมีกูก็ไม่สดเว้ยขออีกชิ้นเดียว18วิครับคุณคิดว่าทันไหมถ้าคุณคิดว่าทันคุณเม่น1อะถ้าคุณคิดว่าไม่ทันคุณเม่น2ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้ดูโอ้โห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 อยู่หน้ากูเลย2 1พี่หมีครับมาครับพี่เอาเลยพี่ สวัสดีครับผมนั้นคือชื่อว่าจอห์นนี่ เป็นตำรวจมือใหม่ที่ต้องมาโอ้ยจะพูดไม่จบเลย สวัสดีผมคือจอห์นนี่ผมเป็นตำรวจมือใหม่ที่ต้องมา หาหลักฐาน5ชิ้นในเวลา60วิถ้าผมหาไม่ได้ภายใน60วิเจ้านายของผมจะถูก <laughs> เจ้านายของผมจะถูกดูหมิ่นแล้วก็ไล่ผมออกนะครับ ผมจึงต้องหาของ5ชิ้นเพื่อ เอาหน้า เดี๋ยวอะไรวิ่งตามหลังกูมาเดี๋ยว อะไรวิ่งโอ๊ย นะครับ ผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นเจ้าของบ้านวิ่งไล่ตามผมมาคิดว่าเป็นโจรนะครับ เดี๋ยวนะที่นี่เป็นบ้านร้างครับ ซึ่งเป็นการก่อคดี ขโมย ถุงเท้าเด็กนักเรียนป.3 นะครับผมจึงต้องหาหลักฐาน5ชิ้นเพื่อไปยืนยันว่าคนนั้นเป็นผู้ร้ายนะครับผม เอ๊ะนั่นแสงอะไรใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไปขอถามเจ้าของบ้านก่อนนะครับอ้าวเวรกรรมแล้วครับผม quest ของผมนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว นะครับ เจ้านายของผมอาจจะดูหมิ่นแล้วก็ผมอาจจะถูกไล่ออกแต่ถ้าผมหาของครบ5ชิ้นผมอาจจะไม่ถูกไล่ออกก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดไฟนะครับเพื่อไม่ให้มีความน่ากลัวนะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมไปถาม นะครับผมคุณเจ้าของบ้านครับ คุณเจ้าของบ้านครับ ผมคิดว่าไม่น่าใช่เจ้าของบ้านแล้วครับ ผมคิดว่า อาจจะเป็น ชุดรปภยุคใหม่ก็เป็นได้เดี๋ยวผมจะไปถามนะครับคุณรปภครับคุณรปภ คุณรปภครับ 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 คุณเห็นผมหรือยังครับ คุณรปภครับคุณรปภครับ คุณรปภครับอย่าแต่นี่ครับ คุณรปภครับ คุณรปภ คุณจะยิงกับผมสิครับคุณรปภครับ เดี๋ยวว่าโอ้โหคุณรปภคุณรปภอย่าวิ่งใส่ผมดิคุณรปภครับคุณรปภครับใจเย็นๆนะพี่คุณรปภครับคุณรโอ้